สวัสดีครับพบกับผมพิเชเดช แสงเงินเพชรและคุณสุวพงษ์จันทร์ฝังเพชรในมติชนสุดสัปดาห์ครับ
ครับ
พี่อูครับการเมืองสัปดาห์ที่ผ่านมาคำถามเรื่องจริยธรรมดังไปถึงครม.แล้วก็พรรคภูมิใจไทยถึงคุณวิลาวัณย์
ครับ ครับ คุณวิลาวัณย์
หลังจากมีถูกปปช.ชี้มูลความผิดเรื่องบุกรุกป่า
ครับ ครับ
นะฮะ
และมันคงปฏิเสธยากนะครับเพราะว่าการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งเป็นกระทรวงที่ดูแล
อนาคตของชาติแล้วก็การศึกษาของเด็กๆนะฮะ
อนาคต ใช่ดังนั้นบรรทัดฐานเรื่องจริยธรรมเรื่องความประพฤติอะไรต่างๆเนี่ยสูงกว่าคนอื่น
เพดานมันจะต้องสูงกว่ากระทรวงอื่นๆในการเป็นแบบอย่าง
ใช่ ถึงแม้ว่าทางพรรคภูมิใจไทย จะพยายามบอกว่าให้เป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัวนะ
นะครับแล้วก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับแต่ก็มีการพูดว่า
ครับ
เรื่องจริยธรรมมันควรจะเหนือกว่ากฎหมายนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่เพียงคุณ พี่โอ๊ะเนี่ย
ครับ
เท่านั้นแต่มันยังไปเกี่ยวโยงกับคุณพ่อคือคุณสุนทรช่องว่างเรื่องคดีความที่จะหมดอายุความเนี่ยแล้วก็หายตัวไปนะครับมันเลยไปตอกย้ำเหมือนกันว่าตระกูลเนี้ยซึ่งเป็นตระกูลใหญ่เป็นบ้านใหญ่ของปราจีนบุรีเนี่ยทำไมถึงไปใช้ช่องว่างทางกฎหมายที่พยายามจะหลุดแล้วก็ไม่ดำเนินตามขั้นตอนกฎหมาย
ครับ ราชบุรี
เสียงเรื่องเรียกร้องจริยธรรมมาเลยเพิ่มเข้าไปอีกถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องการเมืองแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในเชิงการเมืองแล้วเนี่ยนะครับตระกูลวิลาวัณย์ ในพื้นที่ปราจีนเนี่ยถือว่าเป็นเสียงที่ ชัวร์เกือบ 100%
บ้านใหญ่ยกจังหวัด
ใช่แล้วก็การที่สามารถดันครูโอ๊ะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยได้เนี่ย
ครับ
แสดงถึงความไม่ธรรมดาของตระกูลวิลาวัณย์
แล้วก็ไม่เคยถูกปรับจากครม.ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เสียงของสสปราจีนมันจึงเป็นอะไรนะเป็นนั่งร้านสำคัญสำหรับพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้กำลัง
เป็นนั่งร้านให้กับรัฐบาล
รัฐบาลเป็นตัวสำคัญด้วยคือ1โชว์พลังดูด2เสียงค่อนข้างมั่นคงนะครับ
ไม่เคยแตกแถวนะแล้วก็
ไม่เคยแตกแถวครับ
มีแต่เสียงจะเพิ่มมากขึ้นกว่าพรรคอื่นๆครับ
ใช่ เมื่อตระกูลวิลาวัณย์ในที่จังหวัดปราจีนมีปัญหาเนี่ยมันก็ควรจะ น่าจะติดตามต่อไปเพราะว่าถ้าหากลูกสาวพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา ขณะที่พ่ออาจจะต้องพ้นจากนายกอบจ.ปราจีนบุรีเนี่ย มันจะนำไปสู่ปัญหาในการอะไรนะสนามเลือกตั้งปราจีนบุรีหรือเปล่าจะมีคนเข้ามาท้าทายหรือเปล่านะครับและตอนนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองก็ ถูกตั้งเป้าเหมือนกัน ว่าเมื่อไปดูคนอื่นได้ ผลกระทบมันก็ต้องย้อนกลับมาแรงซึ่งเราเห็นภาพนั้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ที่เพื่อไทยจะไปไล่หนูไล่ตีหนูจับงูเห่านะ
ใช่ จับงูเห่านะครับซึ่งตัวนี้เองมันก็เป็นแรงกดดันสำคัญสำหรับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็อย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยถูก
ครับ
ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ2คนเป็นหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรค นะครับ ดังนั้นเนี่ยผลกระทบต่างๆเนี่ยที่มันไหล เข้ามาสู่พรรคเนี่ยจะต้องรับมือให้ดีนะครับทั้งกรณีนี้ซึ่งเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วเนี่ย เรื่อง ที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องบวกสำหรับพรรคมากๆอย่างกรณีกัญชาเสรี
กัญชาเสรี
จากเดิมเนี่ยพูดแต่เรื่องบวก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 
พูดแล้วทำพูดแล้วทำอันนี้สโลแกนเขาครับ
แต่แล้วทำได้แต่พอเมื่อมีการยกเลิกกันจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายว่ามันมีผลด้านลบก่อให้เกิดความรู้สึกในสังคมค่อนข้างจะมากอยู่เหมือนกันมีการตั้งคำถามถึงความไม่พร้อมในการที่จะ
มีกฎหมายรองรับอะไรต่างๆซึ่งยังไม่ประกาศ
รับมือ ใช่ ตัวนี้เองก็เลยจะกลายเป็นปัญหาสำคัญให้กับพรรคภูมิใจไทยจะต้องรีบแก้และยิ่งพอมีทั้งคุณชัชชาติออกมาตั้งคำถาม เรื่องโรงเรียนเด็กในกทม
ครับ
จะดูแลกันยังไง
มีการเฝ้าระวังอะไรต่างๆ
ใช่ครับ ตัวนี้เองมันก็เลยทำให้ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยทั้ง ตัวคุณอนุทินเองคุณศักดิ์สยามเองก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็เลขาพรรคเองก็เผชิญก็กล่าวหาเรื่องที่ดินเหมือนกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับมันอาจจะ
มา
เรื่องของตระกูลวิลาวัลย์ก็เลยอาจจะมาผสม
กับ
เป็นตัวอย่างว่านี่
เขา
หรือเปล่าเลยทำให้คุณพยายามจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องจริยธรรม
ครับ เพื่อจะปูทางไปเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีจักรวาลของการถูกคดีนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วเผลอๆเรื่องนี้อาจจะโยงไปถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย ที่ในฐานะผู้นำรัฐบาลว่าทำไมคุณไม่คำนึงถึงเรื่องจริยธรรม
เอาคนมาร่วมครม.
ใช่แล้วก็พยายามจะขายภาพตลอดว่านี่คือรัฐบาลที่มาจากรัฐธรรมนูญปราบโกงปราบทุจริตนะครับแต่กรณีนี้มันไม่ใช่การบุกรุกธรรมดาแต่ว่าเป็นการ
แต่ละคน ครับ
ออกโฉนดโดยเจ้าหน้าที่รัฐ เข้ามาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เลยก็เลยจะเป็นปัญหาสำคัญ ที่พรรคภูมิใจไทยจะต้อง ถูกตั้งคำถาม
แต่ที่ผ่านมาถ้าพูดนะฮะก็ นาฬิกาอะไรก็ไม่เคยผิดนะถ้า <laughs> คนจะพูดถึงกันเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะต้องเพื่อไทยต้องหวั่นภูมิใจไทยหน่อยๆเพราะว่า
ครับ ภูมิใจไทยเองจากเดิมเนี่ยเคยวางจุดยืนของพรรคเข้ากับฝ่ายไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ปะทะกับใครนะครับมันถึงมีภาพที่จะเป็นกลางๆสามารถดูดเสียงตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ ได้มาแต่พอบทบาทที่กลายมาเป็นนั่งร้าน ให้กับรัฐบาลนะครับอย่างพรบงบประมาณก็เป็น นอกจากทำให้เสียงมั่นคงแล้วยังเป็นดูดฝ่ายค้านมาอีกเนี่ยภาพของความเป็นกลางมัน
เสียหลักไปเหมือนกันครับ
เสียหลักไป ครับทำให้พรรคเพื่อไทยเองคงต้องก็พยายามจะเข้ามาบี้นะครับ
ก็ถือเป็นเกมทางการเมืองที่แต่ละฝ่ายก็จะต้องไปตรงนี้กันนะฮะ
ครับใช่
สัปดาห์นี้นะฮะเรา หาคนคุยเราก็ขอขยับมันที่เรื่องในสภาหน่อยเพราะว่ามันถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆความก้าวหน้าของสภาไทยที่
ครับ ครับ
ให้พิจารณากฎหมายสัปดาห์นี้มันจะมี2ตัวที่เขาจะดีใจกันในรอบ2สัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่สุราก้าวหน้ายันมาถึง
ครับ
สมรสเท่าเทียมพรบคู่ชีวิตอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับซึ่งถือทิศทางใหม่ ของนักการเมืองด้วยคือหนึ่งพอกระแสสังคม เรียกร้องในเชิงก้าวหน้านะครับเรื่องสุราเสรี เรื่องการสมรสเท่าเทียมแล้วความ
เพื่อรองรับความหลากหลายทางเพศ
ใช่ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากเดิมเนี่ยฝ่าย ในสภามักจะไม่ค่อยขานรับเท่าไหร่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
มีเสียงเข้ามาพอสมควรเลยฮะ
มีเสียง ครับทำให้รับหลักการกฎหมายซึ่งในเชิงก้าวหน้ามากนะสำหรับสังคมไทยครับ
ก็เราก็จะไปคุยกับคุณชนันยอดหงส์ฮะซึ่ง ก็ เคยเขียนในกับทางมติชนเราแล้วก็ปัจจุบันก็ได้มีชื่อเป็นในคณะกรรมาธิการที่จะต้องวิสามัญที่จะต้องพิจารณา
ครับ ครับ
กฎหมายตัวนี้ว่าไปแปรยติอะไรกันต่อไปในสภาต่อไป
แล้วก็ต่อสู้เรื่องนี้กันตลอดแล้วก็คงจะให้ทำให้สังคมจับตามองว่า
ครับ
ความก้าวหน้าของสังคมไทยเนี่ยมันจะเกิดได้จริงหรือเปล่าจะสามารถผ่านวาระที่2วาระที่3และประกาศใช้กฎหมายได้จริงหรือไม่หรือว่าดีใจได้เฉพาะตอนรับหลักการแค่นั้นเองครับ
ครับ เราก็ไปติดตามครับสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ